สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิดนั่งอยู่ที่ในห้องครัวของเรานะเดี๋ยวนิดให้ดูคร่าวๆนะคะวันนี้ได้อะไรมาบ้างวันนี้นิดไปเดินเล่นกับเพื่อนนะ คือตั้งใจจะไปซื้อเสื้อผ้ากันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เสื้อผ้าเลยนะ แต่ว่าได้ของกินของใช้มานะคะ นิดได้ของมาจากร้าน Müller Lidl แล้วก็ Aldi นะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนี่เป็น3ถุงที่นิดได้มา อันนี้เป็นร้าน Müller นะ แล้วก็ สองถุงเนี้ยจะเป็นแบบรวมๆกันนะคะ นิดก็ไม่มั่นใจอาจจะ คละเคล้ากันไปนะ ก็คือ Lidl กับ Aldi นะคะ ถุงแรกเลยก็นิดได้ อันนี้เป็นผ้าอนามัยแบบรองพื้นนะคะ ก็คือ แบบไซส์ใหญ่นะไซส์ L นะคะ นิดได้มา2กล่องเพราะว่าลดราคานะ นี่ก็คืออย่างที่บอกว่าไปเดินเล่นนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรนะ อะไรที่ลดราคาหรือว่าจำเป็นในบ้านเนี่ย นิดก็เลยซื้อมานะ อย่างอันนี้นะคะ เป็นถุงใส่ของสำหรับแช่แข็งนะ ก็เป็นถุง1ลิตรนะคะ 1กล่องก็จะมี12ถุง นะนิดก็ได้มาเพราะว่า อันนี้นิดไม่ค่อยได้เอามาใส่อาหารนะ ส่วนใหญ่จะเป็นของที่นิด ใส่อาหารนะ แต่ว่า <laughs> จะเป็นแบบเวลาที่นิดไปปั่นจักรยานอะไรเงี้ย เพราะถุงเขาจะหนากว่าที่นิดมีที่บ้านนะคะแต่ว่าอันนั้นมันจะมีจำนวนมากกว่า แล้วก็บางกว่า ราคาถูกกว่านะ แต่อันนี้จะราคาสูงหน่อยนะคะ แต่ว่าเขาหนาเนาะ นิดก็เลยชอบนะคะ เวลาไปปั่นจักรยานแล้วใส่ของใส่แบบเครื่องที่เราจะล้างหน้าแปรงฟันหรืออะไรอย่างนี้นะ นิดได้มา2กล่อง นี่เลยนะคะ อีก1กล่อง หัวเข่านิดบังนะ แล้วก็ได้น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ เขาลดราคาเหมือนกันนะ เป็นของกบนะคะ ได้มา2ขวด กลิ่นลาเวนเดอร์นะ นี่เลย คือของข้างบนนิดเยอะมากๆเลยนะ นิดก็เลยไม่ได้ทำให้ดูข้างบนนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ เมื่อวานน้องฟิโอน่าทำขนมกับน้องซาร่านะคะ แล้วก็น้องฟิโอน่าเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนาะ ก็มีกระปุกกับขวดน้ำนะคะ แล้วก็นิดตั้งใจว่าจะทำน้ำยาน้ำเงี้ยวนะ ก็แช่ดอกเงี้ยวเอาไว้นะคะ ก็คือมันก็เยอะๆนิดนึงนะตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งนะคะ กว่าจะถึงบ้าน มัวนั่งเมาท์มอยกับเพื่อนนะ แล้วนี้ก็ได้กระดาษหรือว่าผ้าเย็นเช็ดก้นนะคะ เวลาเราเข้าห้องน้ำนะ ก็ มีผ้าทำความสะอาดนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าลดราคาเหมือนกันนะคะ คืออย่างที่บอกว่าเราตั้งใจจะไปดูเสื้อผ้าไปดูนู่นนี่นั่น แต่ว่ากับข้าวเราก็ตั้งใจจะไปอยู่แล้วนะคะ แล้วนิดก็อยากได้เป็นบางอย่างอยู่แล้วด้วย แล้วก็บางอย่างที่ลดราคานะ อย่างสลัดนี่ตั้งใจซื้อเลยนะคะ อย่างพวกเนี้ยก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อนะ แต่ว่ามันลดราคานี่ก็ต้องจัดมานะคะ อะไรที่ลดราคาอย่างที่บอกนะ แล้วก็ที่ฉีดจักแร้นะคะ นี่ก็ได้มา2ขวดอย่างละกลิ่นนะ อันนี้เป็นกลิ่นอะไรอะดอกไม้ตามนี้เลยนะคะ ถูกมากเลยนะ อันนี้นิดว่านิดซื้อมาครั้งแรกเลยนะคะ ซื้อมาลอง เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ว่ามันถูกจริงๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะสำหรับที่ใส่ห้องน้ำนะ ก็ ซื้อมาลองครั้งแรกเหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะดีจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาลดราคาอยู่ที่ไม่ถึง1ยูโรอ่ะแล้ว2ชิ้นด้วยนะ ก็จัดมาเลยนะคะ ถ้าดีเดี๋ยวคราวหน้าก็ไปซื้ออีกได้ อันนี้เป็นถุงที่ใส่ถุงนี้นะ ถุงใส่ของนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกลิ่นกุหลาบ คือนี่ดูจากภาพแล้วกันนะคะ ก็เป็นกลิ่นดอกไม้นะ อย่างละ1ขวดได้มา ก็เอาไว้ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ส่วนที่เหลือน่าจะเป็นอาหารแมวทั้งหมดเลยนะ นิดได้มา อันนี้1รสชาตินะคะ ก็เป็นไก่บด นี่เลยตามนี้ลดราคานะคะ ก็ได้มาอย่างละ10จะได้แบบ <laughs> นับง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นทูน่า ก็เป็นแบบบดเหมือนกันนะ พาสเทเท่อีก10นะคะ แล้วก็ได้น่าจะเป็นเนื้อทูน่านะ แต่ว่าอันนี้นี่เลยนะคะ ทูน่า แต่ว่าอันนี้ก็เป็นทูน่านะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบหยาบนะคะ ก็ตามภาพเลย ได้มาอีก10คือถ้าจำไม่ผิดนี่ได้มา3แบบ 3 รสชาตินะ ประมาณนี้นะคะ โอเคหมดแล้วนะจากร้านมิลล่านะคะ ต่อไปก็เป็นของจากร้านอันนี้ Aldi นะ อย่างไข่นะคะ จาก Aldi แน่นอนจำได้เพราะว่าซื้อเป็นแบบร้านสุดท้ายนะ ถูกแล้วนะคะ นี่10 ฟอง แตงกวาลูกเล็กอันนี้จากร้าน Lidl นะ คือนิดไปซื้อของนิดลืมเอาถุงใส่ของไปนะ มันอยู่ในรถนิดนะคะ นิดก็เลยเอาใส่ในรถเพื่อนมาก่อน แล้วก็ค่อยไปเอาถุงมันก็เลยเคละขากัน แล้วก็ไอซ์แบกสลัดเหมือนกันนะคะ ก็ได้มา1หัว คือโนแมนเขาชอบกินสลัดนะ นิดก็กินอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะกินน้อยกว่าโนแมนน่ะ นิดก็เลยซื้อสลัดมาให้โนแมนเขาเยอะนิดนึง เพราะว่ากินทุกวันเลย แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นช่ายเหรอ ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ คือมันสวยมันสดมันดูดีมากเลยนะ แล้วก็มันลดราคาด้วยนะคะ นี่ก็เลยต้องจัดมาด้วยนะ อีกอย่างเมื่อ2วันก่อนนี้เพิ่งทำก๋วยเตี๋ยวไปนะคะอาจจะเหลือแล้วก็แช่แข็งหรือว่าอาจจะมาทำยำอะไรเงี้ย ก็ดูก่อนเพราะมันสดสวยจริงๆนะ แล้วนิดก็ได้Buttermilch มา1กระปุกนะคะ ตั้งใจว่าจะมาทำเค้กนะ เพราะว่าเห็นโนแมนบอกว่าแม่สามีจะมาวันอาทิตย์นี้นะคะ นี่ก็เลยว่าจะทำถ้าไม่วันอาทิตย์ตอนเช้าก็ทำวันเสาร์นะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ แล้วก็ได้น้ำตาลทรายแดงมา2ถุงลดราคานะคะ มีอีก1ถุง อันนี้จากร้าน Aldi นะ แล้วก็มาสคาโพเน่นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะเอามาทำทีรามิสุเหมือนกันนะได้มา2กระปุกเลยนะคะ เหมือนเดิมลดราคา อันนี้จาก Lidl แล้วก็ชีสเหมือนกันนะคะ นี่เลยจาก Lidl ก็ได้มา2ถุงเหมือนกันนะชีส เพราะว่าเวลานี้ทำสลัดให้โนแมนอะถ้าไม่โปะด้วยชีสโมซาเรลล่าก็ไข่ต้มหรือไม่ก็พวกแฮมอย่างเงี้ยโนแมนเขาจะได้ไม่เบื่อนะคะ แล้วก็มีพวกไขมันโปรตีนอะไรเงี้ยนิดนึง อันนี้เป็นโรมาน่าสลัดนะคะ ก็ลดราคา คือหัวใหญ่ด้วยนะ ถูกนะคะ ไม่ถึง1ยูโรนะ น่าจะ66เซนต์ด้วยซ้ำนะ ถ้านิดดูไม่ผิดนะคะ แล้วก็สลัดอันนี้ก็ลดราคานะ เหลือถุงสุดท้ายด้วยนะคะ แบบรวมมิตร ก็ได้มา แล้วก็มีแป้ง อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เอาไว้ทำขนมนะ ก็ซื้อมาด้วย1กล่องที่บ้านรู้สึกว่าเหลือ1กล่องสุดท้ายนะ ก็ใช้เรื่อยๆนะคะ ก็จะซื้อมาตุนไว้ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่า ไปเดินเล่นอะไรที่มันจะต้องใช้อยู่แล้ว แล้วมันก็ราคาไม่แพงนะคะ กล่องละ99เซนต์ก็จัดไปเลย แล้วก็อาหารแมวตกอยู่ในนี้1กระป๋อง ต่อไปนิดได้โปรดมา อันนี้เป็นวีทานแล้วก็ฟิตนะคะ หรือว่าวีทานแอนด์ฟิตนะ ตามนี้เลยนะคะ ก็ได้มา1แพ็ค เวลาโนมันไปทำงานนะคะ หรือว่ากินอาหารเช้าด้วยกันนี่ก็ชอบกินนะ แล้วก็หอมแดงนี่ได้มา2พวงนะ เพราะว่าลดราคานะคะ อยู่ที่พวงละ69เซนต์แล้วก็พวงหนึ่ง250กรัมอ่ะ คือมันถูกจริงๆนะ ก็จัดมา2พวงที่บ้านก็ยังเหลืออีก1พวงนะคะ ตุนเอาไว้ก่อนของพวกนี้เขาอยู่ได้นานอยู่แล้ว แล้วก็นี่ซื้อแตงกวาจากLidl มา1ลูกนะ อยู่ที่1ยูโร29อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วบังเอิญวันนี้ไปเจอที่ร้าน Aldi มันลดราคาอยู่ที่ลูกละ79เซนต์ทุกคนนิดก็เลยหยิบมาอีก1ลูกนะ ดูสิแล้วสวยสดคือมันแบบนะ ก็ ไม่ซื้อก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันถูกกว่า แล้วก็ได้มะเขือเทศมาลดราคาเหมือนกันนะ อีกอย่างนิดจะทำน้ำเงี้ยวอย่างที่นิดบอกนะคะ นิดมีอยู่ตรงโน้น1แพ็คนะแล้วกลัวว่าจะไม่พอนะคะ แล้วโน้นมันเขาชอบกินสลัดนิดก็จัดมาเลย2แพ็คเพราะว่าลดราคาด้วย ไหนๆไปแล้วก็จัดไปเลยจุกๆนี่แพ็คใหญ่ด้วยนะ แพ็คละน่าจะ500กรัมนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ได้โนแมนเขาชอบกินโยเกิร์ต สำหรับที่ทำงานนะคะ นี่ก็จะแพ็คไว้ให้เขานะ แล้วก็ใส่พวกมุสลี่ เมล็ดเชีย หรือว่าถั่ว หรือว่าพวกลูกเกดอะไรเงี้ยไปให้ด้วยนะก็จะซื้อให้ทีละ1กระปุกนะคะ ไม่ซื้อเยอะ เพราะว่า1กระปุกก็จะทำได้ประมาณ 2-3 มื้อนะ อันนี้เป็นแบบไขมัน 1.5% นะคะ ตอนแรกน้องแมนเขาชอบกินสเกียนะ แต่ว่านี่ดูที่ Lidl กับ Aldi ไม่มีนะ ไม่เจอนะคะ เจอแต่พวกเอดิคา Kaufland อะไรเงี้ย เรเว่จะมีนะคะ แต่ร้านนี้ไม่มี แล้วนี้ก็ได้Radieschen มาให้โนแมน1พวงนะ คือมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ บางลูกก็อาจจะแตกนะคะ แต่ว่าก็ช่วงนี้เป็นหน้า ผักตัวเนี้ย แล้วก็ราคาไม่แพงนะ นี่ก็เลยเอามาให้โนแมนด้วย1พวง นี่เป็นมอสซาเรลล่านะคะ แบบไขมันน้อย 50% นะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ได้มา2ถุง แล้วก็ได้ หมู3ชั้นลมควันแบบหั่นแล้วแบบเบคอนเนาะ ก็สามารถมาทำเมนูได้หลายเมนูเลยนะคะ ก็จัดมาไว้ก่อน1แพ็ค แล้วก็เหลือโปรดกับกล้วยนะ คือนิดนั่งบนเก้าอี้นะคะ แล้วนี่ก็ยื่นมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ได้กล้วยมาไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ อันนี้4ลูกนะคะ ช่วงนี้ก็ <laughs> นิดจะกินกล้วยเป็นอาหารเช้าอาหารเย็นบ่อยนิดนึงนะ เพราะว่า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเยอะ ก็เลย <laughs> อยากจะกินของที่มันมีประโยชน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัว Brot นะคะ อันนี้เป็น นี่ตั้งใจว่าจะทำ Brot ที่แบบตอนที่เราไปกินที่เดนมาร์กอะใครจำได้ในคลิปนะคะ แล้วตั้งใจซื้อ Brot ตัวนี้มา เพราะว่าเราซื้อซอสมาจากที่นั่นอะเยอะ แล้วก็ว่าจะลองทำกินนะ สลัดก็เยอะนะคะ เป็นอาหารเย็นนะ อันนี้เป็น Roggen Vollkornbrot น่ากินเหมือนกันนะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอย่างสุดท้ายที่นิดได้มานะ ส่วนขนมปังอย่างอื่นนี่ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่าเด็กๆไม่ชอบนะ มันจะหยาบ มันจะแข็งนะคะ น้องฟิโอน่ากินได้อยู่นะตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ซื้อมาลองครั้งแรกเลยนะคะ ถ้านิดจำไม่ผิดเนาะ จากAldi นะคะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ไปซื้อของที่ร้าน Aldi กับ Lidl อยู่แล้วด้วยนะ ส่วนใหญ่จะไปที่ Kaufland นะคะ หรือไม่ก็ Rewe นะ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะคะ เยอะเลยนะ กองเดี๋ยวให้น้องฟิโอนาช่วย โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ นี่เป็นใบเสร็จจากร้าน Lidl ก็นิดจ่ายไป 20 ยูโร 35 เซนต์ แล้วก็อันนี้เป็นใบเสร็จจากร้าน Aldi นิดจ่ายไป 11 ยูโร 63 เซนต์ ก็นี่เลยนะคะ แล้วก็ร้านสุดท้ายร้าน Müller นะ ก็นิดจ่ายไป 25 ยูโร 9 เซนต์ นี่ก็เป็น 3 ร้านนะคะ